สวัสดีครับคุณผู้ฟังที่รักครับ คอลัมน์เขียนให้คิดนะครับซึ่งเขียนโดยคุณเฉลิมชัยยอดมาลัยแล้วก็ตีพิมพ์ลงในหนังสือพิมพ์แนวหน้าฉบับวันอาทิตย์ที่1เดือนตุลาคมปีพุทธศักราช 2566 นะครับ ให้ชื่อว่าแก้ความยากจนโดยนักการเมือง ยิ่งเพิ่มความยากจน เนื้อหาใจความเนี่ยเฉลิมชัยเริ่มต้นอย่างนี้นะครับ เราได้เห็นการหาเสียงของนักการเมืองมานานเนแล้วนะครับว่าจะแก้ปัญหาความยากจนให้กับประชาชน บางรายเนี่ยก็โกหกแบบหน้าไม่อายเลยบอกว่าจะทำให้คนจนเนี่ยหมดไปจากประเทศไทย แต่คำกล่าวเหล่านั้นเนี่ยมันก็เป็นเพียงแค่คำโฆษณาชวนเชื่อเท่านั้นแหละครับ เพราะยังไม่เคยปรากฏเลยนะครับว่าจะมีนักการเมืองที่พอเข้าไปเป็นรัฐบาลแล้วเนี่ยจะมีปัญญาแก้ปัญหาความยากจนได้จริงๆนะครับไม่มีเลย มีคำกล่าวเชิงเสียดสีว่าอันที่จริงเนี่ยนักการเมืองเขาไม่ต้องการให้ประชาชนมีฐานะดีหรอกครับ และก็ไม่ต้องการให้ประชาชนเนี่ยมีความรู้หรือว่ามีความฉลาดนะครับเพราะถ้าหากว่าประชาชนมีฐานะดีมีสติปัญญาดีแล้วเนี่ยแล้วนักการเมืองเขาจะโกหกประชาชนอีกต่อไปไม่ได้ยังไงล่ะครับ นักการเมืองจะฉ้อฉลหมกเม็ดก็ไม่ได้โกงบ้านกินเมืองมันก็จะทำได้ยากขึ้นเพราะฉะนั้นนักการเมืองจะพวกที่หาเสียงด้วยการโกหกเนี่ย จึงต้องทำทุกหนทางให้ประชาชนยากจนและขาดสติปัญญาให้ได้ ถามว่าทุกวันนี้มีคนยากจนในประเทศไทยหรือเปล่าคำตอบคือมีนะครับ แล้วถามต่อไปว่าคนยากคนจนในประเทศไทยยุคนี้เนี่ยมีมากหรือน้อยกว่ายุค40หรือ50ปีที่แล้ว คำตอบคือมีน้อยกว่าแต่สังคมไทยไม่เคยแก้ปัญหาความยากจนให้หมดสิ้นไปได้เลย แม้ว่าจะมีคนยากจนลดลงมากกว่าในอดีตก็ตาม ทีนี้ถามต่อไปนะครับว่าทำไมคนไทยจำนวนไม่น้อยเนี่ยถึงยังยากจนอยู่ทั้งที่รัฐบาลทุกชุดก็ประกาศแล้วว่าจะแก้ปัญหาความยากจนให้กับคนไทย คำตอบข้อนี้เนี่ยตอบยากมากครับเพราะว่าเป็นเรื่องน่าอัศจรรย์ใจที่รัฐบาลซึ่งเป็นผู้ที่มีอำนาจรัฐสูงสุดของประเทศเนี่ยยังไม่มีปัญญาแก้ปัญหานี้ได้นะครับ ในเมื่อคนที่มีอำนาจรัฐสูงสุดยังแก้ปัญหาความยากจนไม่ได้แล้วจะให้ใครไปแก้ปัญหานี้ล่ะครับ ขอถามอีกข้อหนึ่ง ว่าทุกวันนี้เนี่ยรัฐบาลไทยรู้หรือเปล่าว่าคนไทยใครบ้างที่เป็นคนจนจริงๆรัฐบาลตอบได้ไหมว่าคนไทยที่จนจริงๆและต้องได้รับความช่วยเหลือโดยเร่งด่วนเนี่ยมีจำนวนอยู่สักเท่าไหร่ เหตุที่ต้องถามคำถามนี้เนี่ยนะครับเพราะเห็นว่า เวลารัฐบาลโฆษณาชวนเชื่อว่าจะแก้ปัญหาความยากจนแต่กลับไปใช้การหว่านแจกเงินไปโดยสเปะสปะ เงินที่หว่านแจกเนี่ย มันลงไปไม่ถึงมือของคนยากจนตัวจริง แต่มันกลับกระจายไปอยู่ในมือของคนที่ไม่จำเป็นต้องได้รับเงินแจกจากรัฐบาล การหว่านแจกเงินแบบสเปะสปะแบบนี้แหละครับมันคือการสร้างภาระหนี้สินก้อนใหญ่ให้กับประเทศชาติและสร้างภาระหนี้สินให้กับคนไทยทุกคนนะครับ ในเมื่อรัฐบาล ไม่มีปัญญาไร้ปัญญาไร้ข้อมูลเรื่องคนยากคนจนตัวจริง ก็ทำให้รัฐบาลเนี่ยไม่สามารถที่จะไปแก้ปัญหาความยากจนได้อย่างตรงเป้าตรงประเด็น แต่หากจะมองอีกมุมหนึ่ง ก็อาจจะเชื่อได้นะครับว่าการที่รัฐบาลไม่ยอมแก้ปัญหาความยากจนให้หมดสิ้นไป หรือพูดอีกมุมหนึ่งคือการที่รัฐบาลพยายามจะเลี้ยงปัญหาความยากจนเอาไว้เนี่ย ก็เพราะว่ารัฐบาลสามารถหากินกับคนยากคนจนได้เรื่อยๆดังนั้นจึงต้องพยายามทำให้สังคมยังมีคนยากจนต่อไปเรื่อยๆ เพราะการมีคนยากจนเนี่ยนะครับทำให้รัฐบาลใช้เป็นข้ออ้างในการหาคะแนนนิยมกับคนจนได้นะครับ สำหรับประเทศไทยเรามีการทำแผนแก้ไขปัญหาความยากจนของประชาชนมานานพอสมควรแล้วนะครับ เริ่มจากแผนพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติฉบับที่ 1 ปีพุทธศักราช 2504 ถึงปี 2506 ขณะเดียวกันเนี่ยเมื่อไปศึกษาแผนพัฒนาเศรษฐกิจฉบับต่างๆเราก็จะพบหลักฐานชัดเจนนะครับว่าเรื่องการแก้ไขปัญหาความยากจนในสังคมไทยเนี่ยปรากฏอยู่ในแผนพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติฉบับที่ 3 เป็นต้นมา ซึ่งปัจจุบันไทยมีแผนพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติฉบับที่ 13 แล้วนะครับ แต่ปัญหาความยากจนเนี่ยก็ไม่ได้หมดสิ้นไปจากประเทศไทยแต่อย่างใด อย่างไรก็ตามเนี่ยต้องย้ำโดยอาศัยข้อมูลจากทางสำนักงานพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติหรือว่าสภาพัฒน์ ข้อมูลที่ว่าปัจจุบันเนี่ยจำนวนคนยากจนในไทยลดลงเหลือเพียงประมาณ 4-5 ล้านคน แต่ถึงแม้จำนวนคนยากจนจะลดลงแต่ปัญหาความยากจนยังไม่ได้หมดไปจากประเทศไทยนะครับ และก็ดูเสมือนว่าจะฝังรากลึกลงบนแผ่นดินไทยและก็ยังรากลึกลงไปเรื่อยๆจนดูเสมือนว่าไม่มีวันที่จะขจัดให้ปัญหานี้หมดสิ้นไปได้ สำหรับกลุ่มคนที่อยู่ในจำพวกคนยากคนจนในประเทศไทย จะได้แก่คนในกลุ่มดังต่อไปนี้นะครับกลุ่มคนสูงอายุที่มีรายได้น้อยมีการศึกษาต่ำกว่าการศึกษาภาคบังคับ กลุ่มคนที่ไร้งานทำหรือคนว่างงาน กลุ่มคนตกงานกลุ่มคนไม่มีบ้านเป็นของตัวเอง คนที่เป็นหนี้นอกระบบซึ่งมีอยู่เป็นจำนวนมากกลุ่มคนที่มีรายได้ไม่แน่นอนเช่นกลุ่มเกษตรกรที่มีฐานะยากจน และก็กลุ่มคนที่ทำงานอิสระซึ่งมีงานแบบไม่แน่ไม่นอนชาวนาที่ต้องเช่าที่นาเพื่อปลูกข้าวรวมไปถึงกลุ่มผู้ที่มีรายได้น้อยที่ไม่ได้อยู่ในระบบประกันสังคม และนอกจากนี้เนี่ยนะครับยังพบว่าผู้ที่มีรายได้ต่ำกว่าเส้นความยากจนมีอยู่จำนวนทั้งหมด9,700,000 คนด้วยกัน แล้วก็พบว่าคนยากจนอีกกลุ่มหนึ่งที่มีเงินฝากในธนาคารไม่ถึง 5,000 บาทมีอยู่จำนวนทั้งหมด 12,100,000 คนนี่คือข้อมูลเบื้องต้นนะครับที่ใช้ระบุว่าใครเนี่ยเป็นคนยากจน นับได้ว่าเป็นเรื่องดีที่ทราบว่าคนไทยมีจำนวนมากน้อยขนาดไหนที่มีฐานะยากจนนะครับโดยมีตัวชี้วัดอย่างชัดเจนซึ่ง การที่มีตัวชี้วัดแบบนี้แหละครับจะช่วยให้รัฐบาลทราบได้ว่าใครคือคนยากจนจริงๆเพราะฉะนั้นเมื่อจะช่วยคนยากจนจริงๆเนี่ยจึงสามารถช่วยได้ตรงตามกลุ่มเป้าหมายยังไงล่ะครับ แต่ก็น่าอัศจรรย์ใจมากนะครับที่ถึงแม้เราจะมีข้อมูลของคนยากคนจนอยู่ในสารระบบก็ตาม แต่ถึงกระนั้นเนี่ย ยังปรากฏว่ามีนักการเมืองจำพวกชอบโกหกประชาชน ชอบการโฆษณาชวนเชื่อ ชอบการสร้างภาพ นักการเมืองเหล่านี้ยังคงพยายามที่จะโหมโฆษณาโกหกประชาชนอยู่ตลอดเวลาโดยเน้นการโกหกเรื่องการหว่านเงินการแจกเงินแบบไม่เลือกกลุ่มที่เฉพาะเจาะจงตัวอย่างเช่นการโฆษณาชวนเชื่อเรื่องการแจกเงินทุกคนคนละ 10,000 บาทนั่นแหละครับ นี่เป็นตัวอย่างนะครับถามว่าทำไมจะต้องแจกเงินให้กับคนทุกคนคนละ 10,000 บาทนะครับทำไมครับทั้งที่คนไทยทุกคนเนี่ยไม่ใช่คนยากคนจนนะครับแล้วจะไปแจกเงินให้คนที่เขาไม่มีความจำเป็นต้องได้รับเงินแจกไปเพื่ออะไรไม่ทราบ แต่ก็มีคนที่รู้ทันกลโกงเรื่องนี้เนี่ย มีคำตอบบอกว่าคนที่ทำเนี่ยทำไปเพื่อการหาเสียง หาคะแนนนิยมทางการเมืองเท่านั้นเอง เป็นการหาความนิยมทางการเมืองให้กับตนเองด้วยการจงใจที่จะก่อหนี้สินให้กับประเทศมากขึ้น น่าสังเวชครับ น่าสังเวชที่นักการเมืองไทยเนี่ยไม่ได้หาข้อมูลเชิงประจักษ์เอามาใช้เป็นฐานในการหาเสียงหาคะแนนนิยมในทางการเมืองเลยนะครับ ทั้งที่ข้อมูลตัวเลขคนยากคนจนในสังคมไทยเนี่ยมีให้ใช้อ้างอิงได้แต่กลับปรากฏว่านักการเมืองที่ไร้ความรับผิดชอบเนี่ย กลับไปเลือกใช้วิธีการหว่านเงินแจกเงินแบบหลับหูหลับตาทั้งที่การหว่านแจกแบบนั้นเนี่ยมันจะทำให้เกิดปัญหาหนี้สินของประเทศตามมาเป็นจำนวนมหาศาลเลยนะครับถามจริงๆนะครับ ถามจริงๆว่าการแจกเงิน 10,000 บาทให้กับคนไทยเนี่ยมันจะช่วยแก้ไขปัญหาเศรษฐกิจไทยตกต่ำได้หรือครับ แล้วมันจะช่วยแก้ปัญหาความยากจนของประเทศได้จริงเหรอครับ รัฐบาลโง่เขลาจนไม่รู้เรื่องรู้ราวอย่างนั้นเลยเหรอครับหรือว่าจำเป็นต้องแกล้งโง่เอาไว้ก่อนเพราะว่ามาแกล้งโง่แล้วเนี่ยมันทำให้เกิดผลดีต่อรัฐบาล แต่มันไม่นำพาว่าจะเกิดผลเสียร้ายแรงอย่างไรกับประเทศชาติเลยอย่างนั้นหรือเปล่า ถามอีกครั้งหนึ่งนะครับ ว่าการแจกเงิน 10,000 บาทเนี่ยมันจะช่วยทำให้ปัญหาความยากจนในเขตชนบทหรือว่าในเขตตัวเมืองของประเทศไทยเนี่ยถูกขจัดให้หมดสิ้นไปเลยกระนั้นหรือเปล่ารัฐบาลมั่นใจจริงๆหรือไม่ นอกจากการจงใจหว่านเงินให้ประชาชนหัวละ 10,000 บาทแล้วนะครับ ยังมีเรื่องที่น่าสงสัยอีกประการหนึ่ง คือการพักหนี้ให้กับเกษตรกร ถามว่ารัฐบาลกี่ชุดแล้วครับที่ทำโครงการพักหนี้ให้กับเกษตรกร กี่ชุดแล้วครับ แล้วก็ต้องถามต่อไปนะครับว่าแล้วมันแก้ปัญหาความยากจนให้กับเกษตรกรได้หรือเปล่า เราก็เห็นกันชัดเจนแล้วนี่ครับว่าทำโครงการพักหนี้เกษตรกรมาตั้งหลายปีแล้วนะครับ แต่หนี้สินเกษตรกรเนี่ยไม่เคยหมดสิ้นไปเลยพักหนี้แล้วใครเป็นคนรับผิดชอบภาระหนี้ที่ว่านี้ การพักหนี้เนี่ยมันไม่ได้หมายถึงการล้างหนี้นะครับมันเป็นเพียงแค่การประวิงเวลาเป็นการยืดปัญหาออกไปโดยที่ไม่ได้แก้ปัญหาให้หมดสิ้นไปเลย รัฐบาลเศรษฐาทวีสินอ้างว่าจะเข้ามาแก้ไขปัญหาหนี้สินให้กับเกษตรกรแต่สุดท้ายก็ใช้แนวทางแก้ปัญหาแบบเดิมๆเหมือนกับรัฐบาลที่ผ่านมาคือการประกาศพักหนี้ให้กับเกษตรกร สำหรับหนี้ของเกษตรกรเนี่ยนะครับมีอยู่ประมาณ 280,000 ล้านบาทนี่เป็นตัวเลขเมื่อวันที่ 16 กันยายน 2566 นะครับ รัฐบาลเศรษฐาอ้างแบบสวยหรูเลยทีเดียว บอกว่าต้องการบรรเทาความเดือดร้อนด้านหนี้สินให้กับเกษตรกร เพราะว่ารัฐบาลนี้มาจากการเลือกตั้งของประชาชน ขอถามนะครับว่าแล้วรัฐบาลก่อนนี้เขาไม่ได้มาจากการเลือกตั้งของประชาชนหรอครับ หรือว่าประชาชนเขาเลือกพรรคเพื่อไทยเท่านั้นส่วนพรรคอื่นๆเนี่ยไม่ได้มาจากการเลือกตั้งของประชาชนอย่างนั้นหรือเปล่า น่าสมเพชนะครับ น่าสมเพชที่รัฐบาลดีแต่อ้างลมๆแล้งๆเรื่องการมาจากการเลือกตั้งของประชาชนพูดไปราวกับว่ารัฐบาลอื่นๆเนี่ยเขาไม่ได้มาจากการเลือกตั้งของประชาชนซึ่งเป็นการอ้างแบบยกตนข่มท่านเท่านั้นเอง การพักหนี้ของเกษตรกรเนี่ยเป็นสิ่งที่รัฐบาลชุดนี้พยายามจะผลักดันเหมือนกับหลายๆรัฐบาลที่ผ่านมานั่นแหละครับ เพราะเชื่อว่าจะทำให้ได้คะแนนนิยมจากกลุ่มชาวไร่ชาวนาและก็ชาวสวนเป็นจำนวนมาก ซึ่งก็เป็นเรื่องธรรมดาแหละครับที่คนที่เป็นหนี้เนี่ยย่อมจะต้องพอใจกับการได้พักหนี้แต่สิ่งที่คนเป็นหนี้ไม่เคยสำเนียกเนี่ยคือแล้วหนี้ที่ถูกพัก มันกลายเป็นภาระของใครครับ หนี้ที่ถูกพักเอาไว้มันไม่ได้ถูกล้างให้หมดสิ้นไปนะครับเพียงแต่มันถูกกวาดไปเก็บเอาไว้ใต้พรมแค่นั้นเองแล้วรอวันโผล่พ้นพรมออกมามันจะสร้างปัญหาใหญ่ให้กับสังคมอีกครั้งหนึ่ง รัฐบาลเนี่ยเคยรู้หรือเปล่าครับ ว่าครึ่งหนึ่งของลูกหนี้ธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตรหรือธกส.เนี่ย มีสภาพที่เรียกว่าเป็นลูกหนี้เรื้อรังนะครับ เป็นผู้ที่มีหนี้แต่ปิดบัญชีหนี้ให้จบไม่ได้การที่รัฐบาลชุดนี้จะประกาศพักหนี้ให้กับเกษตรกรมันก็เป็นเพียงแค่การประวิงมูลหนี้ออกไปแค่นั้นเอง มันไม่ใช่การแก้ปัญหาหนี้สินให้เบ็ดเสร็จเด็ดขาดไม่ใช่นะครับถ้าหากว่ารัฐบาลจริงใจกับการแก้ปัญหาหนี้สินให้กับเกษตรกรจริงๆเนี่ยนะครับ รัฐบาลจะต้องแก้ปัญหาให้กับกลุ่มเกษตรกรที่มีหนี้สินเรื้อรังให้ได้ก่อน อย่าลืมนะครับว่าลูกค้ากลุ่มนี้หรือว่าลูกหนี้กลุ่มนี้เนี่ยเขาไม่สามารถชำระหนี้เพื่อให้ลดเงินต้นลงมาได้นะครับ แล้วก็ไม่มีโอกาสแก้ปัญหาหนี้สินด้วยตนเองเลย ต้องให้รัฐบาลเนี่ยเข้าไปแก้ไขปัญหาให้เบ็ดเสร็จเด็ดขาด ไม่ใช่แก้ปัญหาแบบขอไปที หรือว่าลูบหน้าปะจมูกทำไปเพื่อหาคะแนนนิยมในทางการเมืองโดยแก้ปัญหาที่แท้จริงไม่ได้ ต้องบอกตรงๆนะครับ ว่าการออกนโยบายแก้ปัญหาหนี้สินให้กับชาวบ้านโดยรัฐบาลเนี่ยมันไม่ใช่การแก้ปัญหาที่ตรงจุดไม่ใช่การแก้ปัญหาที่ตรงประเด็นเลยนะครับแต่เป็นการแก้ปัญหาแบบเหวี่ยงแหออกไป และสุดท้ายมันจะส่งผลลบอย่างหนักต่อวินัยการเงินของประเทศและก็ส่งผลกระทบต่อระบบการเงินการคลังของประเทศในที่สุดนะครับ การประกาศพักหนี้ให้กับเกษตรกรทั่วไปเนี่ย มันก็ไม่ต่างไปจากการโฆษณาว่าจะหว่านแจกเงินให้กับประชาชนรายละ 10,000 บาท เพราะว่าเป็นการแจกแบบหว่านแหทั้งที่เกษตรกรบางรายเนี่ยเขามีความสามารถชำระหนี้ได้นะครับ แต่กลับจะไปยืดหนี้ของเขาออกไปอีกซึ่งมันจะทำให้เกิดการเสียวินัยทางการเงินการคลังของคนที่มีความสามารถในการชำระหนี้ได้ เพราะฉะนั้นเนี่ย เฉลิมชัยบอกว่า บทสรุปสำหรับเรื่องนี้เนี่ยนะครับ การแก้ปัญหาหนี้สินให้กับประชาชน ถ้าเป็นรัฐบาลที่ไม่ได้มีความรู้ ความเข้าใจเรื่องการแก้หนี้อย่างแท้จริงมุ่งแต่จะหาเสียงหาคะแนนนิยมในทางการเมืองเป็นสำคัญเนี่ยรัฐบาลแบบนี้แก้ปัญหาหนี้สินของประชาชนอย่างเป็นรูปธรรมไม่ได้หรอกครับ มีแต่จะยิ่งไปทำให้ปัญหาหนี้สินของประเทศเนี่ยขยายตัวมากขึ้นไปอีกโดยที่ไม่ได้ขจัดปัญหาเดิมให้หมดสิ้นไป การแก้ไขปัญหาที่ขาดความจริงใจแบบนี้แหละครับมันคือการเลี้ยงปัญหาหนี้สินของประเทศให้บานปลายออกไปเรื่อยๆโดยที่ไม่มีวันแก้ปัญหาได้จริงเลยนะครับ